สวัสดีครับ
โอ้ยจำเสียงเลยเลยจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มีเรื่องอีหยังมีเรื่องหยัง
โอ้ยอยากสิเมาม้อยซื้อๆค่ะ อยากให้เป็นประสบการณ์พี่แตมอยากให้เป็นประสบการณ์กับอันผู้ใส่ทางใส่ถนนจังสี่นะคะ
ครับ เสียงบ่ใครได้ยินเท่าใด
ชัดบ่ค่ะได้ยินบ่จ้า
อ่ะอ่ะชัดแล้วชัดแล้วเป็นจังไหนครับ แบ่งปันเรื่องเหตุเกิดอยู่ไส
เหตุเกิดอยู่ภูเขียวค่ะภูเขียว
ผู้เขียวเป็นจังไหน
แมนแมนกับพอดีว่าหนูเป็นคนขับรถ
ครับ
อ่าหนูหนูขับรถมาจากกันขอนแก่นเนาะ
ครับ
หนูเปลี่ยนผัวหนูขับ แล้วลูกชายหนูเนี่ยสิเป็นอ่าอายุสิบสี่ปีสิเขาสิบห้าปีเขานั่งหลังน้ำพอ
ครับ อืม
พอดีว่าลูกสาวหนูงอแงเขาบ่ให้อันพอนั่งหน้ากับหนู
อืม
อ่าบัดทีนี้เพิ่นตั้งด่านเนาะค่ะเพิ่นตั้งด่านก็เลยว่า
ครับ เหตุเกิดเมื่อคืนนี่แม่นบ่
แมนค่ะขึ้น
เวเวลาจักทุ่มครับจักทุ่ม
ช่วงช่วงประมาณอ่าสามสามทุ่มได้ค่ะ
ครับ ครับ
สามทุ่มสามทุ่มนิดนิด
ครับ
ประมาณนี้ค่ะจ้ะแล้วบัดที่นี่ก็เลยว่าอันเพิ่นก็เลยเอิ้นเอิ้นเอิ้นเปิดกระจกรถลงถามหนูเพิ่นก็ถามหนูว่ามาแต่ไสหนูก็เลยบอกว่ามาแต่เปื่อยน้อยพอดีไปหาลูกสาวมา
ครับ ครับ
ก็เลยวาจั่งซี้ค่ะบัดที่นี่อ่าเทิงรถหนูเนี่ย คือว่ามันมันมันสิเทศกาลเนาะค่ะแต่หนูก็เตรียมความพร้อมไว้เพราะว่าหนูสิกลับบ้านหาพ่อหาแม่
ครับ ครับ
จ้ะแต่ว่าบ่มีไผดื่มมีหยังจักคนของทุกอย่างครบอ่าทั้งน้ำแข็งเหล้าเบียร์คือพร้อม แต่ว่าไม่มีใครดื่มค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะในรถก็จะมีตัวหนูเอง แล้วก็สามีแล้วก็ลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวหนึ่งคนลูกชายเนี่ยสิบสี่ปี
ครับ ครับ
ค่ะ ลูกสาวนี่สามขวบกับเก้าเดือน
ครับ
ค่ะ แล้วปัจจุบันเพิ่นก็เลยขอตรวจเยี่ยวลูกชายหนู
ครับ
ขอเบิ่งบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
หนูก็ด้วยที่ความที่ว่าหนูบ่ฮู้กฎหมายเนาะหนูก็เลยบอกว่าอ่าถ้าเกิดเขาจะตรวจก็ตรวจไป แต่ผู้พอบ่ยอม
ครับ อ๋อ
ผู้พอบอกมามันมันยังเยาวชนอยู่แต่แต่ว่าเราเราไม่มีสารเสพติดทั้งคู่
ครับ ครับ
ทั้งหมดทุกคนเนี่ยคือโดนเป่าแอลกอฮอล์หมด
อ๋อ
เราเราเราให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ เราเราเราให้ความร่วมมือ
ครับ
เพราะเราบริสุทธิ์ใจ แต่ทีนี้คือสามีหนูอ่ะดูดูดูเพจเกรียงไกรประจำเขาก็เลยบอกว่ามันจะตรวจกันง่ายไหมเพราะว่าป๊าป๊าไม่ได้เป็นคนขับนะหนูอะไรอย่างเงี้ยเพราะแกเพราะว่าแฟนหนูอ่ะผัวหนูเนี่ยเรียกหนูว่าหนูไง
ครับ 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 ครับ
ค่ะเขาก็เลยเขาก็เลยมีการที่แบบว่าอ่าขอขอคำร้องอะไรเขาสักอย่างที่มีกระดาษนะคะแต่ทีเนี้ย
ครับ
ตอนตอนตอนสามีเนี่ย ได้กระดาษแล้วเขาพาไปส่งที่โรงพยาบาลก่อน พอพอเขาจอดที่โรงพยาบาลนะคะ เขาให้หนูเนี่ยเป็นคนอ่านเอกสาร
ครับ
แต่ทำไมทางตำรวจอ่ะ เขียนบอกว่าผัวหนูเนี่ยตรวจฉี่ขึ้น
อืม
เป็นเป็นเป็นสารสีม่วง เป็นที่แบบว่า อ่าอันเนี้ยแล้วมีมีข้อพิรุธมีข้อสงสัยหนูขอถ่ายรูป ขอถ่ายเอกสารเนี้ยเขาบอกว่า อ่าไม่ได้ คือมันเป็นเอกสารทางราชการ หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่รู้กฎหมาย
ครับ
หนูไม่รู้ อ่า ข้อมูลพวกนี้หรอกค่ะ หนูขอเป็นหลักฐานไว้หน่อยได้ไหมเพราะว่าพวกหนูบริสุทธิ์ พวกหนูมากันแค่ครอบครัว
ครับ ครับ
เขาขอค้นรถหนูด้วยนะคะ
ครับ
อ่า หนูก็งงว่า อ่า คิดดูว่าเรามาสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ย หญิงสองชายสองแล้วแล้วเด็กแค่สิบสี่ปีกับสามขวบเนี่ย คือมันมีพิรุธตรงไหน หนูก็เลยงง แต่ว่าเราเราก็ให้ความร่วมมือทุกอย่างแหละเขาถามอะไรมาหนูก็ให้ความร่วมมือค่ะ
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยคลิปที่ว่าหนูหนูส่งให้ไปให้ไปอย่างเงี้ย หนูก็ไม่กล้าโพสต์แบบว่าให้เป็นแบบว่าอุทาหรณ์หรือเป็นเตือนใจหรือเป็นอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดบางคนกลัว ถ้าไม่ได้ดูแบบว่าดูเพจเกรียงไกรไทยอ่อนนักรถด่านเถื่อนอะไรเงี้ยเขาอาจจะกลัวจะสั่นจะนู่นนี่นั่นก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอาอาจจะโดนแบบดีไม่ดีอาจจะมีแบบ
ครับ
อ่ามีห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้เงินมันหายากนะ
ครับ
ค่ะ ก็นั่นแหละ โอ้เป็นเป็นอะไรที่เสียเวลาแล้วเป็นอะไรที่แบบว่า
แล้วเดี๋ยวเอาเล่าเรื่องอยู่โรงพยาบาลต่อว่าสรุปเป็นยังไงอยู่โรงพยาบาล
ไม่ตรวจค่ะ ไม่ยินยอม เพราะว่าเขาให้หนูอ่านเอกสารเนาะแล้วเขาจะให้แฟนหนูเซ็นเขาจะให้สามีหนูเซ็น
ครับ
อ่า แล้วที่เขาขีดขีดขีดแบบว่ากากากบาทเครื่องหมายถูกอะค่ะที่มันจะเป็นช่องเป็นช่องเป็นล็อกเป็นล็อกหนูก็เลยบอกว่า
ครับ
อ่า คุณตำรวจคะคุณพี่คะอันเนี้ยแฟนหนูยังไม่ได้ตรวจฉี่ยังไม่ได้ตรวจปัสสาวะเลยทำไมพี่ถึงเขียนว่าแฟนหนูอะมีมีปัสสาวะสีม่วง
อ่า
อ่า แล้วทีนี้แล้วทำไมข้อที่สองคุณขีดอีก ขีดถูกอีกว่าแฟนหนูอ่ามีพิรุธเป็นผู้อ่าต้องสงสัย
ครับ
แต่อันเนี้ยยังยังยังไม่ไม่ไม่เอะใจเท่ากับข้อแรกที่ว่าเป็นเป็นแถบสีม่วง เพราะเรายังไม่ได้ตรวจเรายังไม่ได้อะไรเลย
ครับ ครับ
อ่า ทีนี้แฟนหนูก็เลยบอกว่า อ่า เมียอ่านจบแล้วมันบอเพราะอ่านจบแล้วกะคือว่าไอเปอร์เซ็นต์แฟนหนูไม่เซ็นเอกสารนะคะเพราะว่าเราไม่ยินยอม
ครับ
เพราะเพราะว่าเรายังไม่ได้ตรวจยังไม่ได้ทำอะไรเลย เขาไปเขียนว่าเรามีแถบมามามาเฮามีอันสารเสพติดจังซี่นะแม่จ้ะ
ครับ
อ่าบัดที่นี่เพิ่นก็เลยว่าพี่ไม่ยินยอมใช่ไหมผมไม่ได้บังคับ ผมไม่ได้ขู่เข็น ผมไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวนะ อ่ะเพิ่นก็เลยเชิญพวกหนูขึ้นรถขึ้นรถอันตำรวจสี่ประตูอีกพอขึ้นรถตำรวจกลับมาด่านอีกกับผัวหนูได้เว้ากับกับสารวัตรหรือ หรือผู้ผู้กำกับอีหยังนี่แล้วจ้ะเพิ่นก็เลยว่า
ครับ
อ่า คุณคุณต้องการให้ผมไปใช่ไหมผมต้องไอ้นู่นนี่นั่นใช่ไหมคุณไปฉี่มาก่อน คุณคุณไปปัสสาวะมาก่อนบัดที่นี่ผัวหนูก็เลยไปไปเหี่ยวใส่ขวดมาแม่ค่ะบอกแบบบ้านๆเนาะ
ครับ
อ่าไปเงียวใส่ขวดมาแล้วกะคือเขากำขวดไว้เขายังบ่ตรวจยังยังยังบ่ให้จุ่มอ่าที่ว่ามันสิขึ้นขีดสองขีดอีหยังแม่จ้า
ครับ
เนาะบัดที่นี่เพิ่นก็เลยเชิญพวกหนูขึ้นรถอีกรอบนึงครั้งแรกเพิ่นบอกว่าเที่ยวเนี่ยอ่าสิพาไปโรงพยาบาลอีก
ครับ
แต่บัดที่นี่เพิ่นเลยเลยอันอันพาขึ้นพาไปอันโรงพักภูเขียว
ครับ
สน.ภูเขียวค่ะว่าอันตรวจตรวจเบื้องต้นก่อนนู่นนี่นั่นบัดที่นี่ผัวหนูเลยว่าอันเออลูกเมียเมื่อยแล้วลูกเมียล้าแล้วอันนี้ผมผมบ่ได้ยินยอมเด้อแต่ผมอันเอียงก็จำยอมเอียงสินะคะเราก็เลยเว้าไปเนาะตรวจกับบ่มีสารบ่มีอีหยังแต่เพิ่นสิเอาทุกข้อหาเลยไหมค่ะบัดที่เนี่ย
ครับ ครับ
ตรวจกับบ่พอกะกะสิเอาอันอ่าเอียงก็เมาติจ้ะผู้โดยสารเมาก็ถือจับถือปรับขับเมาก็ถือจับถือปรับก็เลยเป่าแอลกอฮอล์กันทั้งคู่กะบ่มีกะบ่มีอีหยังเลยเพิ่นคือเพิ่นสิหาข้อหาให้เฮาให้ได้จังซี่นะ
ครับ ครับ
แม่นค่ะแต่บัดที่นี่ที่มาหนูหนูกับเป็นเป็นลูกเพจเป็นอันนี้ติดตามเพจทั้งนี้อยู่แล้วผ
คัรับ
วหนูก็ติดตามตลอดอันนี้ตลอดเราก็เลยว่าให้เป็นประสบการณ์ให้แชร์ประสบการณ์แน่
ครับ
ถ้าเกิดคนบางคนเนี่ยถ้าเกิดเพิ่นจิตอ่อนจิตตกแบบว่าเพิ่นมาลูกเมียจังเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเพิ่นสิอันนี้จังไดแม่นบ่ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะก็เลยงงแต่ว่าพอบัดทีนี้ตำรวจเริ่มฮู้ว่าผัวหนูเนี่ยเบิ่งเบิ่งนักรบด่านเถื่อนหลายแล้วอันตำรวจอันชั้นผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่นก็เลยว่าอันเนี่ยแหละอย่าไปดูคลิปอย่าไปดูเลยมากถูกจับมาเยอะติดคุกมาเยอะนะพะนะเว้านะจ้าเว้าแบบแบบให้เฮาย่านในเฮาตรวจเหี่ยวนะนะตรงด่านนั่นเลยผัวหนูก็บ่ยอมผัวหนูบ่ยอมเลยค่ะแล้วด่านพอแล้วว่าเราบ่ผิดแล้วหูว่ามากับลูกกับเมียเนี่ยแล้ว
อืม <clears throat> ครับ อืม ครับ
อันเพิ่นถามเพิ่นเลยนะคะเฮ็ดงานอีหยังอยู่ไสแล้วเพิ่นสอลูกหนูว่าสั่นสอจนว่าหนูก็เลยบอกว่าคันสิตรวจลูกหนูหนูก็ให้ตรวจแต่ว่าลูกหนูสิบสี่ปีนี่เขาตรวจได้อยู่บ่คะหนูก็เลยวางสิ
อืม ครับ
ตอนตอนตอนคุณตำรวจมาขอดูบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยทำไมคุณคุณตำรวจไม่ดูล่ะคะว่าเขาเกิดพศอะไรถูกต้องไหมคะ
ครับ
อ่าแล้วที่นี่กับพ่อมาแบบว่าพ่อเริ่มรู้ว่าผัวหนูเริ่มรู้กฎหมายผัวหนูเริ่มแบบว่าเหมือนจะต่อต้านเหมือนจะอีหยังกะอ่าเราเอารุ่มมารวยกันได้เราคุยกันดีๆได้นู่นนี่นั่นปุ่นเด้จ้า
ครับ
อืมนั่นล่ะหนูก็บ่อยากมีปัญหาหรือบ่อยากมีหยังกับอันไผดอกแต่มาที่นี่คือว่าตอนเนี้ยมันเป็นเทศกาลค่ะกะทุกคนก็ต้องดูแลเจ้าของต้องดกต้องแบบว่าเวลาเดินทางไปกับครอบครัวนู่นนี่นั่นไม่มีใครอยากดื่มไม่มีใครอยากเสพไม่มีใครแบบนู่นนี่นั่นหรอกค่ะที่จะออกไปอย่างเงี้ยแต่คุณดูพิรุธตรงไหนตรงที่ว่าครอบครัวของพวกเราสี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ยมีเด็กอ่อนเนี่ยคุณคิดได้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม
แมน
สรุปสุดท้ายเสียเวลาอยู่จักชั่วโมงครับ
ประมาณสองชั่วโมงค่ะพอไปกลับ อ่าต่อเที่ยวแรกไปโรงพยาบาลก็ใส่ประมาณสิบห้านาที แต่ว่าผัวหนูบ่ยินยอมแม่นบ่เพิ่นก็พากลับมาหน้าด่านหน้าด่านเสร็จก็เว้าอีหยังกันอีกกับประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีแล้วเพิ่นก็พามาโรงพัก
ครับ หัวหน้าหัวหน้าด่านชื่อหยัง
แต่ หนูบ่ฮู้เลยค่ะ
อ้าวคือบ่ต้นลงไปทายมา
ต้อง มีมีมีแต่ถ่ายรูปที่ว่าอัดนั่นเลยค่ะพอดูความที่กลัวแล้วความที่ย้านพร้อมแล้วเพิ่นเว้าพร้อมเด้ว่าอันอันอ่าอีหยังก็ได้รับอนุญาตหรือยังนู่นนี่นั่นอีหยังสิแม่ค่ะนั่นล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าบัดนี้ผัวหนูก็มีแต่อัดมีแต่ถ่ายป๊าป๊าคะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊ารู้ไหมว่าหัวหน้าด่านชื่ออะไร อืมบ่ สามดาวแต่บ่มีบัตรจ้าคนแม่ค่ะ
อืม อืม
จ้ะ
เอาสรุปสุดท้ายว่า เฮาบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยัง
บ่มีหยังจะข้อหาเลยค่ะบ่มีเลยเขาตรวจเขาอันนี้เบิดเป่าแอลกอฮอล์กับเป่าทั้งผัวทั้งเมีย
อืม ครับ
แล้วก็ตอนหนูก็ยินยอมให้คนรถคนหยังเพราะหนูก็ต้องถ่ายรูปหนูก็ต้องอัดคลิปไว้เพราะว่าหนูมากันแค่สี่คนพ่อแม่ลูกแม่ค่ะ
ครับ
เหล้าเบียร์ที่ซื้อมาทั้งรถนี่ก็คือมา ครบทุกอย่างไม่มีอันไหนเปิดไม่มีอันไหนขาดเหลือขาดอันนี้เลยก็ย่อมย่อมให้เพิ่นเช็คเพิ่นอันนี้เบิดค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
อืม เราอยากมาแบ่งปันประสบการณ์
แมนค่ะหาแบบว่า
เป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียน
อัน
บ่บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเนาะ
แมนค่ะบ่ได้บ่ได้ว่าให้ผู้ใดดอกแต่มันมันเป็นที่ว่าถ้าเกิดบ่พ้อกับเจ้าของนี่บ่ฮู้เลยค่ะบ่ฮู้เลยว่าลำบากคักเอาเด็กน้อยสามขวบสี่ขวบนี่ขึ้นรถตำรวจคือนั่งสี่ประตูไปน้ำพอนั่งไปโรงพยาบาลแล้วก็ย้อนกลับมาหน้าด่านอีกแล้วก็ขึ้นรถมาอันตรวจอยู่โรงพักอีกจนว่าลูกล้าจนว่าลูกเมื่อย
ครับ อืม
นั่นละค่ะก็เลยว่าหาหาคนอื่นหาครอบครัวอื่นหรือหรือผู้อื่นท่านอื่นแบบว่าบ่เคยแบบว่าเจอจังซี่
ครับ
หาเพิ่นบังคับหาแบบนี้ในในกรณีแบบนี้สามารถแบบไอ้นี่ได้เลยนะคะ เพราะเจอกับตัวเองเมื่อคืนนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยตอนแรกสุในตำรวจว่าสั่นแล้วจ้าผัวก็บอกว่ายิ้มสู้ไว้ยิ้มสู้ไว้พะนะ
ได้เบอร์โทรผมมาได้ใส่แล้วมาโทรมาดึกแต่ละมื้อคืนนี่
อันหนูหนูว่ายิ่งไปซื้อแล้วมื้อนี้สวยๆหนูสิโทรไปหนู
ที่ ครับ
อ่าผัวหนูก็เลยบอกว่าแอดอ่าเฮาเฮาเป็นหมู่ในอันนักรบด่านเถื่อนเฮาลองแชร์ประสบการณ์เบิ่ง
ครับ
เพราะหนูอ่าหนูหนูก็เลยลองตัดคลิปสั้นๆก็บ่สั้นหรอกจ้าสองนาทีกว่า
อ่า บ่บ่ต้องตัดส่งมาส่งเอาเขาส่งมาลงระบบบ่แม่นติ
บัดนี้ แม่นค่ะกันนั่นล่ะแล้วแล้วแล้วแอดมินกันเลยว่าอันผมผมอ่าให้เบอร์อ่าท่านเกรียงไกรไทยอ่อนไปนะครับพรุ่งนี้ค่อยโทรหาท่านเพราะว่าท่านปิดมือถือแล้วเพราะว่ามันดึกเนาะจ้ะ
เออ อ๋อ ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งหนูกลับบ้านนี่ ประมาณชั่วโมงประมาณอีกอ่าหกสิบกิโลหนูก็สิฮอดบ้าน เพราะว่าหนูเมื่อยหนูก็เลยเปลี่ยนกันขับ
ครับ อืม
บัดทีนี้ผัวก็เลยได้นั่งหลังกับลูกชายก็เลยมาเจอด่านนี่ล่ะก็เลยเป็นที่ว่าแบบจังใดอันฮอดคนรถกันพุ่นเนาะโอ้ยสนดอก
อืม อืม บ้านอยู่ไสก่อบ้านอยู่ไสก่อ
หนูเป็นคนหนองบัวแดงค่ะ
อ๋อหนองบัวแดง
แมนจ้า
เอาคือคือมาเส้นภูเขียว
เอากับบ้านผัวหนูอยู่เปื่อยหน่อยไหมค่ะหนูไปหับลูกหนูก็ตัดออกชนบทมั่นจาหนูไปหับลูกสาวมา
อ๋อ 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 อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
เอาอันอันที่กำลังคุยกับผมนี่ผมอัดเสียงไว้ เป็นบันทึกเทปไว้สิออกอากาศมื้อแลงเด้อ
อ๋อเห็นเห็นแอดมินบอกอยู่ได้ค่ะได้ไม่มีปัญหาค่ะ
ครับ
คือเป็นแชร์ประสบการณ์ไปเลย
อ่ะ ครับ
ย่านย่านแบบว่าคนอื่นท่านอื่นแบบย่านย่อมย่อมเสียนะคือจังได๋ขอให้ผ่านขอให้นี่เพราะว่าเพิ่นมีถ้าเกิดได้เบิ่งคลิปเต็มเมื่อคืนนี้หนูก็โหลดเบิดคืนนั่นล่ะที่ว่าอันส่งส่งให้อันแอดมินนะจ้ะนั่นล่ะเพิ่นก็บอกว่าเอ้ยคันปากเนี่ยปะนะ <laughs> หนูก็แฮงเว้าบ่เก่งเนาะ
ครับ คันคัน แบ่งปันประสบการณ์คือคันคันคนอื่นเขามีแผลอยู่แล้วเขาอาจสิยอมเสียเงินเสียทองเนาะ
แม่นค่ะถ้าเกิดแบบคนที่แบบว่า แต่เราก็เข้าใจในในคนเดินทางเนาะแต่เมื่อคืนนี้หนูก็บอกตำรวจนะ ถึงว่าจะค้นรถหนูจะตรวจว่าตรวจแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่น หนูไม่เอาชีวิตหนูน่ะมาเสี่ยงกับพวงมาลัยหรอกเพราะลูกหนูก็อยู่บนรถพ่อแม่หนูก็รออยู่บ้าน
ครับ
หนูก็เลยบอกเพื่อนทั้งสี่ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ แต่ปัจจุบันพ่อขอตรวจเยี่ยวผัวหนูน่ะผัวหนูบ่ยินยอมผัวผัวหนูบ่นู่นนี่น่ะก็หาตรวจไปกับขี่หาตรวจอันแอลกอฮอล์หนูขอถามนิดนึงว่าเขาเนี่ยเป็นผู้โดยสารสามารถตรวจฉี่ตรวจปัสสาวะได้ด้วยหรอ
ตรวจได้
อืมผู้โดยสารก็ตรวจได้สิจ้า
อ่าจริงๆผู้โดยสารตรวจบ่ได้
อ้าวก็นั่นแหละเราเป็นผู้โดยสารเนี่ยจ้ะหนูเป็นคนขับรถแท้ๆดิ
มันมันต้องมีเหตุอันควรเชื่อก่อนสงสัยบ่ได้ การตรวจสารเสพติดในร่างกายต้องมีเหตุอันควรเชื่อ
อื ม
แล้วเวลาตรวจทีนี่เดี๋ยวต้องถามว่าเยี่ยวอยู่ตรงไหนเยี่ยวต้องมีห้องน้ำสะอาด
อืมค่ะ อืม
ห้องน้ำมีห้องน้ำบ่ครับ
หลายข้างทางแล้วมือออโต้
นะข้างทางทางกับผิดพรบรักษาความสะอาดผิดพรบผิดประกาศของคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติดว่าการตรวจทีในกลุ่มบุคคลหรือในบุคคลวิธีการตรวจเขาระบุไว้ชัดเจนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสิตรวจอยู่ข้างทางซื่อๆบ่ได้
<laughs> อืมค่ะ
บ่ได้ถ้าถ้าเอาเรื่องแม่ผิดหมดนะครับผิดผิดฮอดผู้การเพราะว่าผู้การเป็นคนอนุญาตให้เขา
อืม อื
เออเขาเขาสิเฮ็ดเฮ็ดนอกนอกนอกที่ผู้การเขาอนุญาตบ่ได้ถ้าเฮ็ดนอกคำสั่งของผู้การแสดงว่า
มค่ะ
เขาเฮ็ดผิดเอง
อืมค่ะ
ถ้าถ้าเอาเรื่องนี่คือคือผิดอ่ะถ้าเอาเรื่องคือผิดอ่ะ
อันรอบ ค่ะเพราะว่ารอบสองเพิ่นก็บอกว่าสิพาไปโรงพยาบาลเลยบัดที่นี่อ่าสารวัตรหรืออย่างอีกคนนึงนี่แหละเพิ่นก็เลยขึ้นรถมานำเพิ่นเลยบอกว่าผมจะพาไปตรวจเบื้องต้น ที่สน ถ้าเกิดบ่พบก็คือว่าผมผมบ่พาไปโรงพยาบาลอหย่างสี่นะคะหนูก็เลยหนูได้เว้าคำนึงอยู่เอ้าก็บ่พาไปโรงพยาบาลเลยก็เลยว่าจั่งซี้
ที่จริงตรวจโรงพยาบาลก็ตรวจอยู่อยู่สนมันก็อันเดียวกันแต่ว่าไอ้เมื่อกี้นี่เห็นบอกว่าตรวจตรวจอยู่ที่สสสภสถานีตำรวจประแมนบอกเมื่อกี้นี่
แมนค่ะครั้งแรกเพิ่นบอกว่าสิพารอบรอบสองได้นี่
บอกไอ้ตรวจอยู่สถานีตำรวจนี่เยี่ยวอยู่ไสไปเยี่ยวอยู่ไส
กะเหี่ยวอยู่ข้างทางหม่องที่ว่าเพิ่นโบกรถเลยค่ะอยู่ตรงด่านเลยเหี่ยวไว้แล้วผัวหนูกำไว้เลยคือให้เมียแบบว่าติดติดข้างโตตลอดบ่ให้ห่างสินะคะ
อ้าว นั่น ก็ถือว่าก็ถือว่าเขาเขาเฮ็ดผิด ระเบียบเฮ็ดผิดประกาศ
อื
เขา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 มีความผิดแหละถ้าเขาสิเอาเรื่องก็มีความผิดนะครับ
มค่ะ
แสดงว่าเขาบ่เคารพในในในระเบียบข้อกฎหมายต่างๆที่ประกาศคณะกรรมการป้องกันปราบปรามยาเสพติด
อืม
เขาเขาบ่ให้ความสำคัญกับเรื่องการตรวจหาสารเสพติดของบุคคลหรือกลุ่มบุคคล
อืม โอ้ยหนูศูนย์ตั้งแต่อันเอาเอกสารสองใบมาอันให้หนูอ่านเนาะมาจังไดมาบอกว่าผัวหนูอันเหี่ยวเป็นสีม่วงพะนะพอสองมาอันมีพิรุธมีอันนี้สงสัยพะนะป้าตอนนี้ตรวจเหี่ยวผัวข่อยเลยว่าอันผัวข่อยอันนี้แล้วคือบ่เคยห่างกันจะเทียบเป็นไปบ่ได้มีแต่อยู่กับลูกกับเต้าก็เลยมาสี่ปัจทีนี้ก็เลยเพิ่นก็เลยว่าแล้วจะเอายังไงครับพะนะ
อืม อืม
ตำรวจสองนายเด้บอกอยู่โรงพยาบาลแล้วจะเอายังไงผมไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวผมไม่ได้นู่นนี่นั่นเลย
มันมันก็เข้ามันก็เข้ากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วมันเข้ามันเข้าแหละครับ
เพิ่นก็เลยเชิญขึ้นรถเลยบัดนี้ ก็นั่นล่ะค่ะบัดทีนี้เพิ่นก็เลยเชิญขึ้นรถอีกรอบนึงก็เลยมาส่งอยู่หน้าด่านหน้าด่านอีกก็เลยไปเว้ากันผัวหนูนั่นถือเขาเอิ้นไปไปเว้าอีกไปนี่อีกแล้วเลยไปย้อมเหี่ยว
อืม อืม
แต่เราบ่ยอมตรวจอยู่นั่นคือเหี่ยวใส่ขวดแล้วกำถือไว้เลยแล้วบาสิพาไปโรงพยาบาลอีกก็ไปพะนะแต่บัดทีนี้พอขึ้นรถขึ้นรถที่ประตูรอบสองเนี่ย
ครับ
ขี่ได้ประมาณนาทีสองนาที เว้าเว้ากันไปเว้ากันมาว่า อ่าผมจะพาไปตรวจที่สนพะนะคือไปตรวจเบื้องต้นเลยถ้าเกิดไม่เจอไม่พบสารเสพติดก็คือกลับเลยไม่ต้องไปโรงพยาบาลยากพะนะ
อ่าอ่า โอ้มัน เป็นให้ปานนั้นเนาะ
แม่นปานนั้นเลยค่ะก็เลยว่าโอ้ถ้าเกิดเป็นคนที่ญาติเป็นคนที่บ่ฮู้บ่มีความรู้ในด้านนี้อันนี้เพิ่นคือสิย้านคักอยู่จ้า
เออ อืม
บัดทีนี้พวกหนูเนี่ยบ่ฟ้าวเพราะจังไดบ้านมันบ่หนีไปไสจ้าเพิ่นบอกว่าเสียเวลาเด้เพิ่นกล่อมพวกหนูนะเพิ่นกล่อมผัวข่อยเนาะมันเสียเวลาจังซั่นจังซี่พวกเจ้าสิได้กลับบ้านไปนอนนู่นนี่นั่นผัวหนูเลยว่าบ่ฟ้าวบ้านมันบ่หนีไปไส
อืม ครับ อืม
คือพ่อกับแม่ก็อยู่บ้านพวกผมนี่คือฮู้ว่าเจ้าของบริสุทธิ์อยู่แล้วบ่ได้ฟ้าวไปไสไปเรื่อยๆ
ครับ
เพิ่นสิให้ตรวจอยู่นั่นให้ได้แต่ผัวหนูบ่ยอม
เอาเอาครับสรุปเนาะสรุปว่ากะของเฮากับบ่มีหยังเนาะกะกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ค่ะ
คุณคุณหยังผมยังบ่ทันได้จักซื้อเลย
โอ้ยแตงโมจ้า
อ่าคุณแตงโมขอบเอ้า แตงโมกำลังดังนี่ล่ะตอนนี้
<laughs> กันยังว่านั่นล่ะผัวหนูเลยบ่กล้าห่างจากเมีย
อ้าว
ย่านค่ะ
ครับ
ย่านเมียเสีย
อ้าวขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆคุณแตงโม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อ การตรวจหาสารเสพติดนี่มันต้องมีเหตุอันควรเชื่อสงสัยกับบ่ได้ ตรวจเงียวแล้วก็ยังมาตรวจเป่าแอลกอฮอล์อีกกับบ่พอ ต้องมีคำตอบให้สังคม นะครับ เอ๊ะจุดตรวจจุดสกัดนี่จริงๆเนี่ยคำว่าตรงเนี้ยอยู่ในมติกตชนี่หามีด่านลอยเด้อ
อันนี้ผมไม่ลอยฮะ
อันนี้บ่ลอย
ตั้งอยู่กับพื้นครับไม่ลอยฮะ
บ่บ่ลอย
ครับไม่ลอยครับตั้งอยู่กับพื้นเลยฮะ